มัลเบอรี่หิมาลายัน เพื่อนวันนี้วันที่ อะไรวันที่อะไรวันนี้ที่3ที่4ครับ3ที่3 3 มีนาคม 2564ครับวันนี้พาเพื่อนมาดู เจ้ามัลเบอรี่หิมาลายัยครับ ของผมเดี๋ยวผมจะเก็บไปกินละนี่ชุดนี้ เป็น มัลเบอรี่ผลยาวนะนี่ ยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยาวเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เรา จะเก็บไป โอ้ยังไม่ทันเด็ดเลยร่วงแล้วครับ ผลมันนี่มาโอ้โหค่อยๆโดนร่วงมาเลยครับเพื่อน นี่ครับ หิมาลายัยครับ นี่อีกสอง เด็ดเลยแล้วกันไม่ต้องรอ เนี่ยมีเพี้ยลงด้วย นี่เพี้ย นี่ครับ ได้มา2 4 5 ลูก อันนี้ผม เสียบยอดไว้นี่ครับติดตาไว้ไม่ใช่เสียบยอดติดตาครับ2 ต้น นี่ มีหลายต้นนี่ต้นนึงต้นใหญ่เลยนี่ใบดูสังเกตใบครับ ใบเขาใหญ่มากนะ นี่มือผมเนี่ยดูใบใหญ่อย่างมือผมเลย นี่ ตัวนี้ผมซื้อมาแต่ต้นนู้นผมเสียบติดตาไว้นี่ตัวนี้ผมซื้อมาใบเบิ่มเลย นะครับมี3-4 ต้น อันนี้ได้ผลกินแล้วนี่ติดธรรมชาติครับ มา ลองดูก่อน เดี๋ยวลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นไงครับเพื่อนๆลองชิมให้ดูครับเพื่อน มันหวานมากเลย หวานเจี๊ยบเลยครับ ไม่มีเปรี้ยวเลย แต่สำหรับใครที่ชอบความหวานนะ ก็ นี่เลย หิมาลัย นี่ครับเดี๋ยวไปให้ คุณป้าลองชิมดูครับ หวานเกินครับไม่ไหว โอเคคลิปนี้ก็จบนี้ครับ ครับ มัลเบอรี่ครับหิมาลัยครับ โอเคครับสวัสดีครับ